จะรั่วเลยครับ สั่งข้าวมากินนะครับ ผมบอกป้าผมเอาช้อนนะครับ หยิบมาครับ มีแต่ต้ม มะนาวดองฟัก ไข่เจียวแหนมนะครับ ดูผมกินข้าวนะครับ นี่ผมใช้ช้อนเลยโอ้โหจะรั่วเลยเนี่ยนะครับ แล้วดู แล้วดูนะครับ ดู ดูนะฮะ นี่กูจกเป็นข้าวเหนียวไร้สารอะไรเนี่ยดูดู ดู เข้าถึงอาหารวิถีชาวบ้านเลย น้ำไม่เออจริง อืมเข้าถึงซอกนิ้วเลยกู พอ ฝากด้วยนะครับใครสั่งมาที่หลังย้ำนะครับเอาช้อนด้วยนะครับโอ้โห มือช่ำเลย ช้อนหวานเจี๊ยบเลยครับช้อนไม่มีนะมือเค็มๆเลย